อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทุกคน เอ้ย อะไรอ่ะผมไม่เป็นผมต้องใช้ตัวช่วยตลอดเลยนะขอดูอันนี้หน่อย อ๋อ เอา <coughs> ร้อนจังเลยอ่ะ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง บิเล่ เอิร์นเน่ channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมปั่นประสาทนะครับทุกคน แต่ผมก็ไม่ได้อ่านชื่อเกมนะว่ามันชื่ออะไรขอโทษทีนะคะทุกคนแต่วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนะว่ามันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นเลยนะผมเห็นปุ๊บผมก็เอ้ยว่าจะทำคลิปดีกว่า เผื่อเราจะได้ดูไปด้วยกันเล่นไปด้วยกันไงแหละทุกคนป้าทุกคนเราก็ไปดูเกมกันเลยดีกว่านี่นะครับทุกคน นี่นะฮะมันคืออะไร Troll Fake Question Wrong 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 ไปแล้วก็อ่านไม่ออกแล้วก็ไป play เกมกันเลยนะ มาแล้วทุกคนป้าแล้วก็ไปกด play เกมกันเลย อะไรอ่ะ คือ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อีหยังวะคืออะไรอ่ะ คืออะไรเนี่ย มันต้องหาแก้ ต้องให้งี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ้ามันจิ้มไอ้นี้ไม่ได้นะ มันจิ้มไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะ เราต้อง มีอะไรแก้ดิ เฮ้ยมีอะไรแก้ดิเฮ้ยจะเอาอัง ไม่คือยังไม่ได้กดเลยนะ เอา เฮ้ยป้องกันตัว คือด่านแรกก็ยังไม่ผ่านเลยนะ อะไรอ่ะ เอา ยับ จิ้มอะไรจิ้มลูกตาเหรอ เอา ก็ปิดแล้วนี่ไงเอาไป
Oh no!
เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บอึ๊บอึ๊บ อะไรอ่ะ เฮ้ย อ้าว มันต้องกดตรงอ๋อต้องกดตรงคิ้วอ๋อ ไปครับ next level เลยนะอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ ตรงไหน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 เอ๊ะเอ๊ะอ๋อเอาโฆษณามาได้ไงเนี่ย อะไรอะ อะไรอะทุกคน เอ้ย อะไรอะผมไม่เป็นผมต้องใช้ตัวช่วยตลอดเลยนะขอดูอันนี้กัน กดตรงนี้ อ๋อ มันอย่างนี้นี่เองอ๋อ อ๋อ โธ่ เฮ้ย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 
Yeah.
อะไรอ่ะ อ๋อ ขออีกรอบขออีกรอบมีขี้มูกออกมานะเมื่อกี้เอาอ๋อ กดตรงนี้ ปัง อะไร เดี๋ยวกินขี้มูกตัวเองก็คือแค่นี้ไปทุกคนแล้วไปดู ด่านต่อไปเลยเกมที่4นะ จุปะ จุปี อะไรอะ อะไรก่อน อ๋อ เอา เอา อ๋อ ทำไมมันง่ายอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันง่ายเกินไปแล้วนะ อะไร เฮ้ยหยุดหยุดหยุด อะไรก่อนเดี๋ยว มันต้องทำอะไรตรงนี้แน่เลย อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ อะไรก่อนนะ เครียดละ เครียดละ เฮ้ยอะไรอะทุกคน ต้องอันนี้อันเดิม ต้องอันเดิมเปลี่ยนไม่ได้อะ
Oh no!
อ่ะ เนี่ย คลิก กู
Up.
โอ้ โอ้
Oh no!
โอ้ย โอ้ย บาย ผมไม่ไหวละ
Yeah.
มันไม่ผ่านจุดนี้สักทีอ่ะ ไปอีกรอบแล้วกัน เฮ้ย
Up.
ทุกคน ผมขอยอมแพ้ครับ ผมยอมแพ้
Yeah.
ผมยอมแพ้ครับทุกคน ผมยอมแพ้แล้วครับเกมนี้ผมยอมแพ้ ไปแค่ได้5ด่านผมยอมแพ้แล้วทุกคน โอเคนะครับทุกคนผมก็ แค่นี้แหละนะพอแค่นี้ก่อนผมไม่ไหวแล้ว หงุดหงิดแล้วหงุดหงิดกับเกมนี้แล้ว
Yeah.
โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปใหม่ๆกันต่อด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนหงุดหงิดครับทุกคนบ๊ายบาย